में तू वफा की होता है मौत ही तो।
ต่อไปสุบินนิมิตในข้อที่ 12 พระเจ้าปเสนทิโกศลทรงสุบินนิมิตเห็นน้ำเต้า แห้งเปล่า กลวงใน น้ำเต้า แห้งเปล่ากลวงใน ตามธรรมดาแล้ว น้ำเต้าแห้งเปล่ากลวงในเราเนี่ยก็จะลอยอยู่บนน้ำ แต่น้ำเต้า แห้งเปล่ากลวงในใบนั้น กลับดิ่งจมลงไปในน้ำเสีย นี่ฝันอย่างนี้ พระพุทธเจ้าให้คำทำนายว่า อนาคตต่อไปในภายภาคหน้าโน้น คนดี มีความรู้ดี มีสติปัญญาดี มีความรอบรู้ มีความเฉลียวฉลาด มีความสามารถ มีทั้งพระและฆราวาส จะไม่ได้รับความยกย่องเชิดชูในสังคม จะถูกการขัดขวางจากกลุ่มคนพาลสันดานชั่ว อยู่ตลอดเวลา ถ้าเป็นฆราวาส ก็ไม่มีโอกาสได้ทำงานในการบริหารประเทศชาติบ้านเมือง คนมีความรู้ความสามารถมีความสัตย์ซื่อสุจริต ไม่มีโอกาสได้รับเลือกตั้งเข้ามาในสภาสันนิบาต หรือได้รับเลือกเข้ามาแล้ว ก็ไม่มีโอกาสได้ทำงานเพื่อประเทศชาติได้อย่างเต็มที่ จะมีกลุ่มทุจริต คิดมิชอบ เพื่อหวังผลประโยชน์ต่างๆเบียดสีให้ตกเก้าอี้ไป ในสายตาของกลุ่มมิจฉาชีพเหล่านี้ จะมองเห็นคนดีๆว่าเป็นตัวกาลกิณีของเขา ไม่ยอมที่จะให้เข้าไปรู้ไปเห็นในความทุจริตคิดมิชอบของตน คนดีๆ จึงไม่มีโอกาสในสังคมนี้เลย ถ้าเป็นนักบวช ก็เป็นในลักษณะเช่น ในลักษณะนี้เช่นกัน ท่านองค์ใดมีใจบริสุทธิ์ผุดผ่องในพระธรรมวินัย มีความรู้ดีปฏิบัติชอบต่อมรรคผลนิพพาน ท่านเหล่านั้นจะไม่มีใครให้ความสนใจ ไม่อยากเข้าใกล้ไม่อยากฟังธรรม จะมองเห็นว่าเป็นพระคร่ำครึล้าสมัย ไม่เกิดศรัทธาไม่อยู่ในสายตาของเขาแต่อย่างใด เพราะใจไม่มีความเคารพเชื่อถือในท่านเหล่านั้น แม้แต่จะแบ่งปันปัจจัยสี่ที่มีอยู่อย่างเหลือเฟือ ก็ไม่เต็มใจถึงจะถวายให้ก็นิดๆหน่อยๆพอเป็นพิธีเท่านั้น ท่านเหล่านี้จึงมีชีวิตอยู่ด้วยความลำบาก ใครก็ไม่อยากจะบวชเป็นพระ ในลักษณะนี้ ในที่สุดพระดีๆมีคุณธรรม ก็จะค่อยๆหมดไป ในศาสนาของเราตถาคต เรื่องเหล่านี้ จะเกิดจะมีขึ้นในภายภาคหน้าโน้น
अब तो आजा आजा।